เอ่อเวลาที่เราทำผังใยแมงมุมที่เป็นเอ่อผลลัพธ์เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาทบทวนว่ากิจกรรมของโครงการอะไร เครื่องมือในการพัฒนาเยาวชนอะไร ที่ทำแล้วบรรลุผลลัพธ์บ้างเนาะแล้วก็เราก็มาเรียงเป็นไทม์ไลน์ของโครงการ แล้วเราก็มีการประเมินด้วยนะ ประเมินตัวกิจกรรมด้วย กิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันสำคัญต่อการบรรลุ vision ของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าสำคัญมากก็ให้ใส่ตัวเลข สาม ลงไปนะครับ ถ้าสำคัญปานกลางก็ให้ใส่สองครับสำคัญน้อยให้หนึ่งนะครับ ให้ใส่ตัวเลขความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายนะครับหนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ยไปแปะไว้ที่ Post-it นะครับ อันที่สองเรามาดูว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยความรู้ความสามารถของเราอ่ะในการที่จะจัดกิจกรรมนั้นน่ะเรามีความรู้ความสามารถของทีมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าความรู้ความสามารถของทีมมีมากสบายมากเลย เราก็ให้สามนะครับ ถ้ากิจกรรมนั้นเรามีความรู้ความสามารถปานกลางคือเรามีบ้างล่ะ แต่บางทีเรายังต้องใช้วิทยากรอยู่ก็ให้สองนะครับ ถ้ากิจกรรมนั้นโอ้โหไม่เคยจัดมาก่อนเลยให้หนึ่งครับแต่เรากำลังจะมองหากิจกรรมแบบนี้ครับ กิจกรรมนี้มันสำคัญมากเลย เราไม่ทำไม่ได้อะแต่เรานี่แบบโอ้โห ไม่เคยทำมันหรือ ก็ยังมีบทเรียนมาแล้วนะ แต่เราก็ยังทำมันได้ไม่ดี เราจะเลือกกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ ถอดขึ้นมาเลยครับ เราเดินหาเพื่อนที่มีกิจกรรมเดียวกันครับ อาที่หนึ่งเรามาคุยกันนิดนึงครับ ว่าตอนนี้ไอ้เรื่องนั้นน่ะ เรามีความรู้อะไรแล้วเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้างนะครับนะฮะอันที่สองเราลองวิเคราะห์ซิว่าถ้าเราจะจัดกิจกรรมนั้นนะครับ เรื่องการสื่อสารก็ดีเรื่องงานมหกรรมก็ดีเนี่ยเป้าหมายน่ะที่เราอยากจะเห็นจากกิจกรรมนี้คืออะไรนะครับ เราอยากให้กลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราวิเคราะห์แตกออกมาเลยนะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายที่ว่านี้เป็นใครบ้าง สุดท้ายก็คือว่าเมื่อได้ได้สองเรื่องนี้แล้ว เราคิดว่าเราจะกลับไปใช้กับโหนดเรายังไง
เราต้องทำอะไรกับกับครูที่หรือว่าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะ
เราให้ความสำคัญกับพี่เลี้ยงก่อนก่อนที่น้องๆเนี่ยจะส่งโครงการมา
มีบางโหนดได้จัดไปแล้วก็จะรู้ข้อจำกัดของเด็กๆในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
เราเป็นปีที่หนึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้คุยกับพี่เขาได้แลกเปลี่ยนกัน
ออกแบบยังไงก็ได้ แต่ว่าคุณต้องให้ผู้เข้าร่วมที่เข้ามาเนี่ยมีส่วนร่วมในการลงมือทำ
เครื่องมือสุดสุดท้ายเนาะก็คือ planning for the future เนาะสิ่งสำคัญของการ ทำประเมินเสริมพลังเนี่ยเราต้องเห็นแกลบหรือเห็นปัญหาของตัวเราด้วยเนาะเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้กับมันตลอดโครงการไอ้โครงการที่เราทำไม่เป็นเนี่ยแหละเราจะต้องจ้องมองมันเป็นพิเศษเพื่อที่เราจะเรามักจะไปใส่ใจปกติแล้วเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยที่ list มาทั้งหมดเรามักจะไปทุ่มเทน้ำหนักกับกิจกรรมที่เราถนัดอยู่แล้วแต่ว่ากิจกรรมที่เราเนี่ยหนึ่งอะครับเราต้อง well plan แล้วเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมแล้วความรู้ไม่ได้อยู่ที่ไหนฮะก็อยู่ในเพื่อนของเราเนี่ยเนาะ